ดูดิจะจะโดนอารมณ์เจาะหรือไม่
เนี่ยมันยังบิงบิงเข้าดักหน้าประตูได้อยู่ไหม
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
Yeah.
มันระหว่างที่เรากำลังเปิดประตูอยู่มันอาจจะพุ่งเข้าไปอยู่ในประตูอะแล้วพอเรา
เจออะไรเนี่ย
ว้าวป่าหลบภัย
เปิดมันก็เซอร์ไพรส์เลย เฮ้ยไอไอโอมข้างหลังมึงอะ
ว่าไงครับ
หันมาโอ้เหี้ยตรงตรงนี้เต็มเลย
โอ้กูเกิดคนเดียวแล้วเนี่ย
ทุกคน
<laughs> หลายๆคนเรียก
basement อยู่ไกลนะ basement อยู่ไกล
โหไวมากไวมากกูก็เอามาเหมือนกัน
สองเท่า
ลินลิน
เฮ้ย
โอ้ยลิ้นโอ้โหไอ้เหี้ย กูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกับเฟิร์สอยู่ด้วยกันมาโคตรไวอ่ะดูดิ
เดี๋ยวโอมมึงลุกไปไหน
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่มึงแต่เป็นไอโอม
เอาเหรอ
กูได้ยินเสียงมันซา
นักทุบ
ไม่กูได้ยินเสียงตาเว้ย
เห็นโอมเห็นโอมเห็นโอมปั้นไปปั้นไปนักทุบสถานสุริยะเมคาเล่น
ปันอยู่ปันอยู่
เฮ้ยเอาวะ
เอง
อุ้ยโอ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 ้ย
อ๋ออย่างก้อนอย่างก้อน ทำไมตัวนี้มันแปลกๆวะ
กูว่าผีแหลก
ผีปิงผีปิง ผีปิง
กูว่าผีแหลก
ผี
ปัน
เอ้า
ปิง
อยู่ไหนเพื่อน
ไอ้เต้โดนฟันคอ
เอ้า ก็เป็นไอ้เหี้ยเติ้งที่โดน
ไกลๆเลย
จะเดินไป
เล่น
แล้ว
ในหลุมจอก
ต่อเล่นต่อเล่น
เหี้ย
แล้วพี่
ต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอมร้องไอ้เหี้ยเติ้งไอ้เหี้ยคืออะไรวะไอ้เหี้ยปันร้องสะดังเลยนะ
ฉีกไปฉีกไปตามตาม
ไอ้เหี้ยพอรู้ว่าเป็นลินอะ
แม่งไม่ชอบเลย
เฮ้ยกูเจอโทเทมไฟแล้ว
ฟันอะไรวะ
มันเอาอะไรมา
ฟันอะไร
โอ้ตกใจ
เอาอะไรมาวะ
วะ
หมดเลยเหี้ยโอ้ย
ไอ้ปันเป็นอะไร
ไอ้สัตว์เอ้ย ตกใจหมดเลยเหี้ย
ร้อนแตกเลย
เดินไหน
เฮ้ย มาจากไหนวะ
วิ่งมา โอ้แป๊บเดียวเครื่องตันนะครับ เฮ้ย มันถูก
สองมือกุมดาบยังมั่นใจ
อ๋อดิฟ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  แม่งดิฟสายฟ้า
นักรบไทย
ไอ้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 ปันไอ้ปันเดินเดินไปหาเครื่องปั่นเลย
เจ้า ฝากใจ
อู้อู้อุ้ยมันลอกมันลอก
สู่อยุธยา วันข้างหน้า
มันเอาเปิร์กแดงมามันเอาสีแดงมา มันมันเอานั้นมาเว้ยมันเอาหลอกเสียงหลอกเสียง เสียงดังครับแม่
อุ้ยตายยากไม่พุ่ง หมดกัน
นี
โอ้
โอ้โหตามทัน
่ อุ้ยโมลิ
ไอ้
ในชาตินี้
โอ้ my god ไม่ใช่แฮกรูจะเป็น
ไม่ทรมาน
Yes ครับ
โมลิ
Yes ครับ
ไม่ใช่แฮกรูจะเป็นโมลิ
Yes ครับ
โนวันนะคะโวลีแปะอะไร
เอาโนวันเหรอ
ที่มันแก่อะ
โนวัน โนวันโทเทมมีเวลาให้มันมีเวลาให้มัน
มันมีเวลา
หกสิบวิ
นาทีนึงเออหกสิบวิเออเนี่ย
เราแค่อย่าโดนไง
แล้วมันแล้วมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ไอ้เติ้ง เดี๋ยวคอขาดนะคอขาดนะกู
สับโนวันแต่ต้นเกม
เออ
อ้าว
ไอ้เหี้ยเปิดคำรามมิตรภาพ
ไอ้ปันปัดดีๆดิ
เอามันอยู่นี่ละ
กูก็อยู่ข้างมึงเนี่ย
เอาละเฮ้ยมันมาว่ะ
ปานเวลา เวลาเจอลินอย่างเงี้ยเริ่มเล่นนะเว้ยนี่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 คือคำที่หนึ่ง
มาว่ะ
ไม่มา มันทุบเครื่องอยู่มันจะมาได้ไง
อะไรนะ
เวลาเจอลินน่ะอย่าอย่างเงี้ยโทเทม
อ๋อ ไม่กูไม่ได้แงะ
ไม่ได้แกมันจะระเบิดได้ไงมันระเบิดเองได้เหรอวะมันก็ระเบิด
เฮ้ย
กู
เองได้
กูไม่ได้กูยังกูไม่ได้แงะ
นี่ไง กูนี่ไง It's me Mario เองด้วย
เออเติ้งอยู่บนเสานะ
ไปช่วยโอมไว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 
มาริโอ
มันวาง
เอ้า มันจะสับเหรอ
โมลี
เดี๋ยวเฟสสองแล้วกูจะเสียเฟสฟรีมันมีโมลีด้วย
ไม่ได้ดิ
ช่วยตีเลยเหรอ
มันมอง
ไอ้เรื่องเป็นแฟมิลี่เหรอ
หลอก
โอบลบโอบโอบ อืออือโบลุน
เออเติ้ง
บอเลื่อน
มีตีแล้วเหรอ
ช่วยเติ้งกันบล็อกเสาไว้บล็อกเสาบล็อก
เอ้า
บล็อกเสาบล็อกเสาไอ้ปันบล็อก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 ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้
ใต้เสา ย่อย
เอ้ามันเข้าได้ไงอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์
เอาติดกำแพงเงี้ย
เติงลงไป โมลิ ไม่ใช่โมลิไอ้เหี้ยบอลลุน วิ่งหนีไป
ไล่กูไล่กูไล่กูนักจุกสถานสุริยะมีคา
โอ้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 ฟันกระดุมหลุดกระดุมหลุดกระดุมหลุด
เห็นมึงเฟิร์ส
ปล่อยมันไปดิ ไอ้ย่อเฮ้ยอย่าชนกู เฮ้ยพวกมึงอ่ะสองคนอ่ะกาวพร้อมอยู่ใช่ไหม
เออไม่ไม่กูปั้นเลย
เติ้ง
ไล่กูไล่กูไล่กูไล่นักจุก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 
เติ้งเติ้งอยู่ให้เดี๋ยวนี้ให้
เฮ้ย
ลุมฮิวลุมฮิว
จุกไหมจุกไหม
มันมันมันเฟดมันเฟดมันเฟดเออยังไม่ใช่มันยืนหลอก กูเห็นไฟแดงๆอยู่ตรงนี้โอเคเฟดไปแล้ว เอ้ยไอ้บัตรมาช่วยกูฮิว
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังอย่าไปกลัวมัน
โอ้ใจไม่นิ่งเลยสัตว์เป็นไร
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
ฮะ
ใจไม่นิ่งเลย
เฮ้ย
มันมันนิ่งแต่
อ๋อ
ใจนิ่ง
เฟดหลอกเฟดหลอกเฟดปลอมเฟดทิปเฟดทิป
โอ้
เร็ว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 ลุมซับ
เกลียดเลยไอ้ตัวเยี่ยมเลี่ยมๆเนี่ย
เฟดทิปเฟดทิป
เฮ้ย
โอ้บัลระเบิดในวันนี้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
นี่มันอยู่หลัง
ถ้ามึงไม่ทำระเบิดอ่ะ
ชิงชิง เปิดมาเปิด
เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้นี่นี่
กูเล่นอยู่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 
ได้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 
อะไรกันครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยล้มได้แค่คนละครั้งนะล้มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล้มมากกว่านี้
คนละข้างนะคนละข้างนะ
กูเล่นอยู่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 
ใครล้มใครล้มเกินสองระวังหูตัวตัวขาดนะ
หัว
ไอโอมไอโอมลุกลุกไปปั่นไป
ไอ้เติร์กโดนช้าไอ้เติร์กโดนปันตูด
โอมปั่นปั่น
เฮ้ยไม้ไปไหนหมดไม้ไปไหนหมด
ไม้หมดแบบเลยไม้หมดแบบ
มึงวิ่งไปตรงนั้นมันไม่มีไม้
ตรงนั้นเป็นแมทที่มีไม้ แมทโนไม้เคยได้ยินป่ะ
ไอ้เหี้ยนี่จะเอารางวัลแบบ
มึงมันหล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 ง
พันหาเครื่อง
มันไม่หลงมันมาหลังกูเนี่ย
หลงได้ดีหลงได้ดี
มันหากูไม่เจอไงมันเห็นกูพอดี
ไอ้ไอ้ปานไอ้ปานฮิวหน่อย
มาดิ
ฮิว ไปปั่นเครื่องนี้เสร็จเลย มันมันจองเครื่องนั้นละมันจองเครื่องนั้นละปล่อยมันไป
มันจองละมันจองละ
มันจองมันจองมันซื้อไว้
ใครมึงซื้อ
งั้นงั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายเลย มึงไม่ให้กูเหรอได้กูไม่เอาก็ได้
ไม่ไล่ผม
ปั่นปั่นสีเหลืองคืออะไรอ่ะ
ปั่นสีเหลืองเหรอ มันคือปั่นเร็วไง
แล้วปั่นสีแดงอ่ะ
ปั่นสีแดงคือปั่นช้า
รอ
ใช่เหรอไม่ใช่นะ
ไม่รู้ดิ กูเห็นทุกครั้งที่กูโดน
สีแดงสีเหลืองก็เหมือนกันเร็วเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ย
เออกูแต่กูไม่เข้าใจความหมายของมัน
พ่อมา แม่มาวะ
เออแต่ทุกครั้งที่กูโดนอาราธนาโทโฟเบียมาแล้วอ่ะปัน
แม่ไม้มวยไทยไอ้เหี้ย
เหมือนสีแดงอ่ะ
ไอ้ย่าปันไม่โดน
เหมือนเหมือนสีแดงคือปั่นกับเพื่อนส่วนส่วนสีฟ้าก็คือเอ้ยส่วนส่วนสีเหลืองอ่ะคือมีคนเอา skill ปั่น
เอาเสร็จดีอย่างงี้เอาสุดดิเอาสุด
เออ ไอ้ย่าจะตามกูเหรอไม่มีทาง
ไม่มีทาง
เตรียมตัวรอเตรียมตัวรอโนวันได้เลยนะหนึ่งสองสาม
โอเค <laughs> โอเคไป
ไปประตูไกล
เฮ้ย
มันตามมาไปเนี่ย
เฟดเฟดเฟด เฟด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 
เฟดเฟดไปแล้วเฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
กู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 
ไม่ทรมานไม่ทรมานเท่าไหร่
เสร็จแล้ว
โอ้มาหากูละ
เอ้ยสวัสดีครับพีเตอร์
ไอ้อยู่กูอยู่กู
สวัสดีอิสระฮัตอะ
เฮ้ย
หัวมึงได้มากเลยนะใส่แว่นด้วย
อยู่กูอยู่กู
เหี้ยไม่ไม่ได้ได้อ่ะก๊อปปี้มาเนี่ยทั้งตัวเลย
ใช่ใช่เลยแหละ เปิดแล้วเปิดแล้ว
เกินไปเกินไปเกินไป
ระวังโดนโนวิงนะมึง
มากันยังอีหนู
อุ้ย เอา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 ตีไม่โดนเอา ไหนวะประตูอยู่ไหนวะ
ใครอุ้ยอะไรใครอุ้ยอะไร
ประตูอยู่ไหน
ไอ้ปันไอ้ปันมามาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายมามานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
อ๋อโอเคโอเค
บอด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 สองบอดสอง
ไปแล้ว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 
สองเลย ดูมัน
วิ่ง
บอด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 
อือหือ อือหืออือ
โอ้โห โอ้โห
หือ
บอกมันบอดมาเลย
ปืนเจอ มึงเจอมึงเจอปืนต่อต้านอากาศยานเข้าไป
โอ้ยเชี่ยเอา
อุ้ย คานออกไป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 
เอาเอาเอาโอ้โหพอดีเลยเฮีย
มึงเจอปืนต่อต้านอากาศยานเข้าไป
โคตรเฟี้ยวลองตี
ตาตามึงตามึงระเบิดไปเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโดนลุมฉาย
<laughs> ก็มาดีจาน
นี่บ่ายโมงเหรอครับเนี่ย
ยาฮู
ก็มา
พระอาทิตย์ไม่ขึ้นกลางหัวเลยนะ
ปั่นอยู่ข้างโดม ปั่นอยู่ข้างโดม
โอเคโอมกูเห็นละ เฮ้ยโอเคขวานติ้ง
ฮือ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 บายแล้ว
ก่อนซิ่ง ก็มาดีจาน
ว้าว
เฮ้ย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 ใครปั่นตรงเนี้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง
ใครโดนคนแรก โอ้โอ้ my god
มาวะ
มันจะเอื้อ
บอร์ดเลเซอร์บีม
ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สกูลบ footage Terraria เราทั้งหมดอะ สองร้อยกิกนะเว้ยที่อัดไปทั้งหมดอะ
เออ
เหี้ยโคตรเยอะอะ
สนุกสนาน
สิบชั่วโมงอะไอ้สัสที่อัดไปอะ
ไล่เฟิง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 
โอเคโอเคโอเคไอโอมอยู่ไหน
อยู่ใน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โดมใหญ่โดมใหญ่
คนอื่นกูผิด โอเคกูเห็นคนหนึ่งแล้วกำลังนั่งซ่อมอยู่
ปั่นอยู่ใกล้ๆนะเว้ยปั่นอยู่ตรงต้นไม้หมู
ก็มาดิจาน
ไงไอ้ฟัน
ก็มาดิจาน
ก็มาดิซ่อม
ก็มาดิจานก็มาดิชามก็มาดิ
โอมเล่นอยู่ปะ
อืมไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ถ้วย
จะมาหากู
หลงไปแล้ว
ก็ก็มาดิทับพี ก็มาดิแก้ว
แค่แค่เดินเฉยๆมันยังหลงอ่ะ
ก็มาดิมีด
เล่นอยู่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 
ทำดีครับทำดีครับปลอดภัย
ก็
เล่น
ก็
ครับเฟิร์สผมอยู่
อยู่เล่นอยู่
มาดากัสการ์
เครื่องเดิมนะครับ
เสกโชว์ไปหนึ่งที
เอาเรื่อง
ก็ ก็ก็ก็มาดากัสการ์ครับ
อ่ะมีคนบาดเจ็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไล่เพื่อนผมอย่างนี้ไม่ไม่ชอบเลยครับ อ่าอ่าอ่าไม่เห็นกูอ่ะ
วนอยู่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  วนอยู่
ไม่สนกู ตรงกูแล้วไปมันไม่เห็นกูอ่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ขอยาวๆเพื่อนขอ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วจังหวะเนี้ย
โอเคล้มไม้
กูเนี่ยล้ม
โอเคเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยคนละพักคนรักเพื่อน let's go
ไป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 กูเอากูให้เสร็จกูเอาสุดเอาสุดเอาสุด
ต้นไม้หมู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 
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องเครื่องนี้ก่อนนะโอมเครื่องนี้ก่อน
เฮ้ยบอกทีนึงหลุดบอกทีนึงหลุดเลยทีนึงหลุดเลยทีนึงหลุดเลยขอทีเดียวขอทีเดียว
เพื่อนอยู่ในระยะป่ะ
กูไม่เห็น
ไม่อยู่อ่ะเต้ยต้องนอก
นิดนึงนิดนึง
ไม้หมู่
ไหนวะไม้โอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูกูยืนอยู่ไม้หมู
กูยืนอยู่ตรงไม้หมู่ กูยืนอยู่ไม้หมู่นี่
เป็นนาทีเลย เฮ้ยโอมเอามันลงมา
แล้วมันไปเติม magazine มันเติม magazine
ต่อไป
โอ
อู้
ไล่เฟิร์ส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 
ตามใครตามใครตามกูตามกู อ่าเล่นดิได้เล่นดิได้เล่นดิ ได้เล่นดิ
ขออยู่บ้านเสาอยู่บ้านเสาไม่หิวหน่อย
ไอ้หย่อไอ้หย่อยอมไม่เตะยอ
ไม่หิวหน่อย
เฮ้ยเขาบอกว่าอยู่บ้านเต่าให้ไปฮิวหน่อยไม่ใช่ลากผีเข้าไปในนั้น
<laughs> ไอ้เหี้ย
เขาบอกให้ไปฮิวลากผีเข้าไป
กูไม่เห็นละ กูไม่เห็นผีกูไม่เห็นผี
มันน่าจะ
อ้าวเอาหลงผีหลง เอาไม่ใช่อ้าวไม่ใช่
ฉีกแล้วมันมาบ้านเสาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่แมทเทพอยู่แมทเทพอยู่แมทเทพไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ปันหลังอะ
อยู่บ้านหมูอยู่บ้านหมูต้นไม้หมูต้นไม้
ไอ้สัตว์ โอเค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 อยู่นิ่งๆไว้อยู่
ไม่เซียนไม่เซียนไม่เซียน
ปันมันดัก
นิ่งๆไว้
ไม่เซียนไม่เซียน
ปันมันดักปันมันดัก
ไม่เซียนไม่เซียนไม่เซียนไม่เก่งไม่เก่ง
เติ้งเติ้งกูมาละเติ้งกูมาละ
ไม่มีความเก่งกาจ
แม่เหมือนกลัวไม่เหมือนกลัวกูไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเปิดโชว์ด้วย
เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เอากูไม่ลงหรอกเล่นแค่นี้
โอ้ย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 แผลฉีก
อุ้ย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 เฮ้ย ไอแอลกอฮอล์กัดมือแอลกอฮอล์กัดมือ
โอ้ยแผลฉีกละ
ไล่โอมไล่โอม
โอเคได้ปล่อยไล่ไปปล่อยไล่ไป
ทั้งวันแบบเนี้ย
บอกเลย ให้ยันสี่โมงเย็นนะบอกเลยตอนเนี้ย
ให้สี่โมงเย็นว่ะ
อีกห้าทีเอ้ยเจอห้าโมงแล้วนะ
โอ้งั้นให้ยันหกโมงเย็นเลย
เออหกโมงเย็น
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
อืมทำอะไร
ผีผีมันไม่เซียนโคตร
<laughs> เดี๋ยวมาเลย
toxic เลยปาร์ตี้เหี้ยนี่
โทรสิ
โทรสิ โทรอีกไอเอล
โทรทัศน์
คนอยู่ไหนกันครับฮัลโหล
อยู่อยู่ต้นไม้หมูต้นไม้หมู
อยู่
โอ้ยโหอะไรบินผ่านหัวกูไปไม่รู้
อยู่อยู่กับมึง
โอ้โห มันบินโค้ง
เฮ้ยเอาสุดแล้วเอาเอาสุดเปล่าเอาสุดเปล่าข้ามแค่นี้แหละเอาสุดเปล่า
เอาสุดดิ
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยสุดเลยก็ได้นะครับผมมาสุดอยู่แล้วสุดในรุ่น
เอ้า
เอาเอาเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันเห็นกู มันเห็นกูมันเห็นกู โอ้โหโดนแล้วจ้า
โอ้ยโอ้ยคอครับเลย ลัก
โนวันถ้าโนวันปั๊บขวาเดียวล่วงมา
ลอกมันลอกมันลอกมันลอกค้างมันลอกค้าง
ไม่รู้ไม่ร่วงแค่ต้องตี
เฮ้ยไอ้แค่โดดโดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดกดโดดไม่ทันมันไม่ยอมกดโดดนะอ้าวเฮียมองกูคืออะไรอ่ะ โกรธเหรอ อ้าวเฮ้ยผีค้าง
เฟิร์สโคบให้เต็มไว้เฟิร์สโคบให้เต็มไว้
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องโคบกูละมาฮิวเลย
ฮิวเลยฮิวเลยไม่รู้เป็นอะไร
ไอ้บันมาฮิวเลย
ไหนมันค้างไหนวะ
ผีผีกำลังหาปุ่มออกเกมอยู่
ไอ้เซิร์กอย่าบังกูซอกไม่ได้
ผีผีหา ผีหาปุ่มออกเกมอยู่ฮิวให้เต็มเลย มีคนมีคนไม่เล่น
มีคนเรียกให้ไปกรอกน้ำ
กูบอกแล้วดู
อ่ะรอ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 
เออตาค้าง
เอาจ่ายเขามีอ่ะ
กมาดิจาน กมาดิจานทำไมมันตาฟ้าวะกูไม่เข้าใจ
หน้ากาก
ก็นั่นไง skin skin ตา
หน้ากาก
เหรอ
ตอนนี้คือผีตาระเบิดไปแล้วอ่ะ คือผีไม่มีตาให้มองดูโลกใบนี้แล้วเว้ย
ว่าแต่ตัวมันใหญ่เนาะเชี่ยมเฟิร์สมึงดูมึงลองยืนดูดิเนี่ยมึงลองมาดูกูดิ
มันคือผู้หญิงอ่ะมึงเข้าใจไหม
มึงมึงมึงมาดูมึงมาดูไซส์กูกับกับมัน
เออเนี่ยคือผู้หญิงไซส์มาตรฐานเว้ยอันนี้คือผู้หญิงเล่นแก้วเว้ย
เชี่ย มันคืออะไรเอาเล่นกล้ามเหรอ
เขาเป็นผู้หญิงเว้ยเขาเป็นแม่ผู้รักน้องเอ้ยผู้รักลูก
อ๋อเชี่ยมนตัวเบลดูดิตัว
กูรักแล้ว
เขา
เบลเลอร์เลยอะ
เขา
เหมือนไม่เหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงคือผู้หญิงร้อยห้าสิบเว้ยส่วนนี้คือผู้
เขาฆ่าคนได้
เหรอ
หญิงร้อยแปดสิบเว้ย
อะไรมึงสูงอะไรเติม
คือว่าตัวอย่างคุณร้อยเจ็ดว่ะตัวตัวผู้ชายตัวเนี้ย
ร้อยแปด
คือ
น่าจะร้อยแปด
ไอ คือเขาอ่ะไอ้คือกูดูจากเนื้อเรื่องคือแบบลูกโดนแย่งของเล่นมั้งจากทหารอะเขาเลยตามไปฆ่าทหารให้ทั้งกองร้อยเลย
เราเดินออกดีกว่าพี่อยู่ดีก็ปิว
ไปดีกว่าเล่นตามไม่ดีกว่า
อยู่ดีพี่ก็ปิว
ดูผู้หญิงผู้หญิงที่สามารถฆ่าทหารได้ทั้งทั้งกองร้อยอ่ะคิดเอา เนี่ย
แล้วเขาอาจจะเป็น soldier มาก่อน
โอ้ย อ๋อตัวเยอะ
เออวิเทอร์ยิ่งกว่า Winter Soldier อยู่นะ
ก็มาจาน
นี่คืออะไรเขาโดนไล่จนเขางอนไปเลยเหรอหรือว่าแม่เรียกเป็นตักน้ำวะ
ไม่รู้
<laughs>
ออกกันมายัง
กำลังออกไง
ออกมาแล้ว